แม้ทีมตกรอบ กัปตันทีมลูกยางเบลเยียม ชี้ไม่เสียใจฝากถึงแฟนชาวไทยไว้แบบนี้ ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทย รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ถึง เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเบลเยียมหนึ่งทีมที่ต้องอกหักด้วยการแพ้ให้กับโปแลนด์ไปแบบสุดดราม่า สองถึงสาม เซต ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า ยี่สิบถึงยี่สิบห้า สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสอง และ สิบถึงสิบห้า ยุติเส้นทางในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายซึ่งหลังจบเกมบริตเฮอร์บอร์ตกัปตันทีมเบลเยียมที่ต้องอกหักหลังทีมบ้านเกิดตกรอบได้ออกมาเปิดใจพูดถึงประเทศไทย เจ้าภาพจัดการแข่งขันในครั้งนี้พร้อมทั้งยกให้เป็นประเทศที่สุดยอดและจะอยู่ในความทรงจำของเธอตลอดไป ประเทศไทย และแฟนลูกยางชาวไทยคือที่สุดในโลกสำหรับฉัน พวกเราได้รับพลังอย่างมากตั้งแต่สนามที่ภูเก็ตจนถึงกรุงเทพ เราเป็นทีมที่ไม่ยอมแพ้ง่ายๆเหมือนกับทีมไทย พวกเธอเป็นทีมนักสู้และคงไม่ง่ายหากต้องเจอกับพวกเขา เราไม่เสียใจถึงแม้จะแพ้เกมนี้เพราะพวกเราได้ความรักจากผู้คนรอยยิ้มเสียงเชียร์จากแฟนๆและมัสคอตพวกเขาคอยโอบกอดให้กำลังใจเราเสมอฉันรักประเทศนี้มันน่าทึ่งมาก แต่น่าเสียดายที่เราต้องกลับเบลเยียมแล้ว ขอบคุณของขวัญของฝากขอบคุณทุกอย่างทีมเบลเยียมจะจดจำความรักครั้งนี้แบบไม่มีวันลืมแน่นอน คนไทยสุดยอดมาก นักตบลูกยางสาววัย ยี่สิบห้า ปีเปิดใจสำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงเบลเยียมสร้างประวัติศาสตร์ทะลุเข้าถึงรอบ สิบหก ทีม ได้เป็นครั้งแรกก่อนจบอันดับที่ สิบเอ็ด ในรายการชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า